รื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง บอกข่าวเล่าเรื่อง
สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็เป็นสินค้าที่มีแต่ละชุมชนนะครับร่วมกัน ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะจำหน่ายไปมีหลายประเภทเช่นเดียวกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของเกณฑ์การคัดเลือกสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับกับสามแกนนำที่จะเป็นผู้วางหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกสุดยอดผลิตภัณฑ์ของไทยครับท่านแรกนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านชูชาติกีฬาแปงครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านฐานุพงษ์เจริญสุรพิลมและท่านพัฒนาการจังหวัดพิษณุโลกท่านณัฐิยาพรศรีสุบรรณสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องสอบถามไปยังท่านพ่อเมืองก่อนไหนๆก็มาร่วมในรายการกับเราแล้ว
ครับผม
เราจะได้ยินเรื่องของสินค้า โอท็อป เนี่ยเป็นประจำเลยค่ะ ทีนี้ หลายคนก็อาจจะอยากทราบว่าเรื่องราวของการคัดสรรสุดยอดสินค้า โอท็อป แบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะสนองตอบกับพี่น้องประชาชนได้อย่างไร แล้วก็รวมไปถึงเป็นโครงการที่จะทางด้านของภาครัฐเนี่ยจะเข้ามามีส่วนส่งเสริม หรือว่ามีส่วนร่วมกับภาคประชาชนอย่างไรบ้าง
ครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าการคัดสรร สุดยอด หนึ่ง ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นั้นเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลปัจจุบันนะครับที่
ค่ะ
ต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปนั้นได้กระจายอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศของเราอย่างมากมายนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ ได้ ให้มีการ สร้างโอกาส การเข้าถึงบริการของรัฐให้มีการสร้างอาชีพสร้างรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งในการดำเนินการนั้นก็จะมีการคัดสรร ผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ทุกสองปีนะครับ
สองปีจะมีการคัดสรรแบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะกรรมการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติก็ได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ โอท็อป ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ทุกจังหวัดก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกันครับ
ช่วงระยะเวลาในการดำเนินการนี่จะพร้อมๆกันทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือจะอยู่ในช่วงช่วงราวๆนี้ช่วงเดือนพฤษภาคม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมเรียนถามท่านรองผู้ว่าราชการนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการคัดเลือกคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ การคัดสรรครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็มีหลายประการด้วยกันนะครับก็ประการแรกนะครับก็เพื่อที่จะได้จัดระดับผลิตภัณฑ์นะฮะ Product Level นะนั่นก็คือระดับเขาอยากให้ดาวนะครับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวและห้าดาวนะเหมือนทุกครั้งที่จัดมานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้พัฒนาสินค้าให้เจริญให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะนี่เป็นวัตถุประสงค์ประการแรกนะครับและประการที่สองที่สำคัญคือจะได้เป็นการจัดระดับนะฮะฐานข้อมูลของ
ครับ
ของสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์นะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างซึ่งมีทั้งหมดห้าประเภทด้วยกัน
ค่ะ
ในส่วนของพิษณุโลกเราได้ทราบเลยนะทั้งห้าผลิตภัณฑ์อยู่กันทุกอำเภอนะมีสินค้าอะไรบ้างเพื่อจะได้บูรณาการต่อไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้มีฐานข้อมูลเพื่อพิจารณาต่อยอดต่อไปนะครับและประการที่สามก็ที่สำคัญคือเป็นการเสริมสร้างในเรื่องของคุณค่าของผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับเป็นการต่อยอดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเพื่อพัฒนาเสร็จปุ๊บก็จะได้ให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปนะฮะเป็นการต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งและที่สำคัญที่รัฐบาลทุกรัฐบาลนะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยได้จัดคัดสรรครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะฮะให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะฮะในการผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการต่างๆนะฮะรวมทั้งกลุ่มประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่ได้จัดทำในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
การที่จะให้ภาคประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยก็คือเขาเป็นคนขายไอเดียให้เรา หรือว่าเขานำผลิตภัณฑ์เนี่ยมานำเสนอเลยคะ ในในเรื่องของการส่งส่งเสริมหรือว่าการต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่ท่านรองบอกว่าจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วม เขาจะมีส่วนร่วมในเรื่องของนำผลิตภัณฑ์มานำเสนอเลย หรือว่าจะเป็นเพียงแค่เนี่ยเขามีไอเดียแต่เขาไม่มีทุน แล้วแล้วแบบนี้เขาเขาจะทำยังไงได้บ้างไหมคะ
ตรงนี้ขออนุญาตได้เรียนเพิ่มเติมนะครับว่า จะเป็นเรื่องของระบบ การจัดทำของข้อมูล
ค่ะ
ของผู้ผลิตผู้ประกอบการนะครับซึ่งเจ้าของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นจะต้องมีการลงทะเบียน
ค่ะ
ไว้กับคณะกรรมการของจังหวัดนะครับในประเภทผลิตภัณฑ์ทั้งห้าประเภท ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
อืม ค่ะ
เครื่องดื่ม เรื่องของผ้าเครื่องแต่งกาย เรื่องของ ของที่ระลึก ของใช้พวกนี้นะครับแล้วก็อันที่ห้าก็คือเรื่องของประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจะมีห้าประเภทเพราะฉะนั้นผู้ผลิตผู้ประกอบการทั้งหลายที่ได้ทำกิจการเหล่านี้ก็จะต้องคัดสรรผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่มั่นใจว่า
ค่ะ
มีมาตรฐานเพียงพอเอามาสู่ระบบของการลงทะเบียนเพื่อให้ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดของเราได้รับไว้รายละหนึ่งหนึ่งตัวอย่าง นะครับเพื่อเราที่จะได้จัดเกรดเพราะสินค้า
อืม
โอท็อป หรือหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันนั้นต้องถือว่าขณะนี้ทางรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่ง มีการพัฒนาไปสู่ระดับเป็นสินค้าพรีเมียมขึ้นห้างใหญ่
ค่ะ
แล้วก็บาง บางชนิดก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายบนเครื่องบินโดยสารระหว่างประเทศ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของคนไทยด้วยในเรื่องของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับ
คือผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่จะผ่านการคัดสรรเนี่ยคือต้องมีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องก่อนแล้วก็นำสินค้าตัวอย่างมาด้วยนะครับ
ลงทะเบียน เอาเอามาดูแล้วมาตรวจสอบทดสอบมาตรฐานคุณภาพแล้วเราถึงจะให้ระดับการพัฒนา ในประเภทแต่ละระดับหนึ่งดาวหนึ่งดาวสองดาว
เหมือนเป็นการให้ดาวค่ะ
ถ้าระดับห้าดาวก็ถือว่าสุดยอดก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในในเชิงธุรกิจนะ
ครับพิษณุโลกเนี่ยมีอะไรที่คาดว่าน่าจะได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพบ้างครับ
ครับ
ค่ะ ก็มีหลายตัวด้วยกันนะคะ อย่างเช่นที่เราเอามาโชว์ตรงนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดอกไม้จากดินไทยนะคะ แล้วก็ ประเภทผ้านะคะ แล้วก็เป็นประเภทอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกคือกล้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กล้วยตาก
กล้วยตากค่ะ
แล้วก็ของตกแต่งที่ระลึก
ค่ะ
อย่างอย่างเรื่องของคุณสมบัติล่ะคะท่านคะคุณสมบัติของผู้ผลิตหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยที่จะเข้าร่วมกิจกรรมการคัดสรรเนี่ยเขาจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อันดับแรกเนี่ยจะต้องเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ที่มาลงทะเบียนค่ะ กับสำนักงานพัฒนาชุมชนทั้งระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัดนะคะ ในปี ห้าเจ็ดห้าแปด ที่ผ่านมา
ค่ะเป็นคนที่ลงทะเบียนเมื่อสองปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาจะเอามาคัดสรรเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาระบุไว้ตอนที่เขามาสมัครลงทะเบียน
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้จะต้องได้รับการรับรองมาตรฐาน เช่น ถ้าเป็นอาหารก็ต้องได้อย.อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของใช้ก็เป็นมผช.อะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ แล้ว การใบรับรองมาตรฐานเนี่ยค่ะ มันก็จะมีสองลักษณะ ถ้าหากเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวใหม่เลยนะคะ เป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ซึ่งเพิ่งมาลงทะเบียนเนี่ย ถ้าอยู่ในระหว่างที่ยังยังไม่มีใบรับรอง แต่อยู่ระหว่างที่ยื่น ขอใบรับรองมาตรฐานเนี่ยก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการรายเก่า ซึ่งเขามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เขาเพิ่มขึ้นจาก สองปีที่แล้วเนี่ย เข้ามายื่น แต่ว่าใบรับรองมาตรฐานหมดอายุอยู่ระหว่างการยื่นก็สามารถมา สมัครคัดสรรได้เหมือนกันนะคะ
ในกรณีนี้ก็คือหนึ่งเลยจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่มีการลงทะเบียนไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
สองอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่สามเป็นผู้ประกอบการรายเดิมแต่ว่ามีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ทีนี้มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันไหมคะเพราะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะรายนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วแล้วก็เคยได้รับรางวัลมาแล้ว เจ้าอื่นนี้จะเข้ามาแย่งชิงรางวัลกันได้บ้างหรือไม่อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อะค่ะ เพราะว่าเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยนะคะ เสมอภาคกันหมด เจ้าที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย บางทีเนี่ยค่ะ คือผลิตภัณฑ์เขาอาจจะมีมาตรฐานหรือน่าสนใจ มากกว่า รายเก่าก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะค่ะ
แบบนี้เรามีการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนอ่าชุมแต่ละชุมชนยังไงบ้างฮะที่เขาจะ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แบบนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะก็เรียนว่าผลิตภัณฑ์ โอท็อป เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งเสริมให้คนที่อยู่ในชุมชนที่เขามีภูมิปัญญาเนี่ยค่ะนำภูมิปัญญาของเขาเนี่ยมาพัฒนาสินค้าทีนี้การพัฒนาสินค้าเนี่ยถ้าจะขายได้เนี่ยก็ต้องตรงกับความต้องการของตลาดด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็นวิชาการที่เราจะให้ความรู้แก่เขาอะค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ทีนี้เรามีเกณฑ์ในเบื้องต้นไหมคะสำหรับการคัดสรรเพราะว่าการคัดสรรแต่แต่ละรายการแต่ละเจ้าแต่ละผู้ประกอบการเนี่ยกว่าจะได้หนึ่งดาวสองดาวสามดาวเนี่ยหลักเกณฑ์แต่ละแต่ละดาวนี่จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเราก็จะมีหลักเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยอยู่สามภาคด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ภาคกภาคขเนี่ยเป็นการ พิจารณาคุณสมบัติในเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีการให้คะแนนในระดับจังหวัดภาคกกับภาคขภาคกนี้ก็จะให้คะแนนสามสิบคะแนนภาคขนี้จะให้ยี่สิบห้าคะแนนอีกสี่สิบห้าคะแนนเนี่ยเป็นส่วนกลางที่จะให้คะแนนนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย ผลิตภัณฑ์บางตัวนี่ต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่างเช่นอาหารนี่จะต้องเข้าแลบอย่างเงี้ยค่ะส่วนกลางเขาจะเป็นคนให้คะแนนนะคะ
ครับผมในส่วนของการแยกประเภทผลิตภัณฑ์ที่จะส่งคัดสรรเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นห้าประเภทด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับให้ท่านได้ เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ก็ห้าประเภทตามที่ผมได้เรียนไปส่วนใหญ่ก็เราก็มักมองเห็นกันโดยทั่วไปนะว่าเป็นอาหารเรื่องของเครื่องดื่ม
ค่ะ
เรื่องของผ้าเรื่องของเครื่องแต่งกายเรื่องของของใช้ของตกแต่งที่ลึกอย่างที่มองเห็นด้านหน้านี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สมุนไพรที่เป็น
ค่ะ
สิ่งของที่ไม่ใช่อาหารเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมกันโดยเฉพาะในเรื่องของ เรื่องนวดประคบเรื่องอะไรทั้งหลาย
อืม
นะครับเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันที่โหยหากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ทั้งห้าประเภทนี้เราเราก็จะได้คัดเลือกที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะเพื่อได้ ให้โอกาสเขาในเชิง ทางการตลาด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาสามารถทำได้ตามมาตรฐานแล้วก็มีตลาดรองรับก็นั่นก็เท่ากับว่าได้สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยเพราะว่าสินค้าโอท็อปนั้นเป็นรากฐานสำคัญของประเทศของประเทศเราเพราะว่ากระจายอยู่ทุกจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างยิ่งครับ
ค่ะ ทีนี้คุณค่ะ
ท่านครับ แบบนี้สถานการณ์ที่น้ำเราไม่ค่อยจะมีเพื่อการเกษตรเท่าไหร่เนี่ยเรามีการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยจากที่เคยทำนาหรือว่าปลูกพืชผลทางการเกษตรเนี่ยหันมา สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์โอท็อปแบบนี้ไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะชดเชยหรือทดแทนรายได้ที่ขาดหายไปในภาคการเกษตรโดยมามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อปที่มีอยู่ในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้เกิดคุณภาพนะครับนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้รัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนจะให้
ค่ะ
ให้ความสำคัญในการจัดงานระดับประเทศนะเพื่อที่จะเป็นตลาดใหญ่ที่จะให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปทั่วประเทศได้นำผลิตภัณฑ์ ของเราเองที่โดดเด่นที่มีการคัดสรรตามลำดับชั้นเนี่ยเอาไปจำหน่ายพร้อมกันนั้นก็ได้พัฒนาไปสู่ระดับ ตลาดที่สูงขึ้นที่เรียกว่าตลาดพรีเมียม
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ นักท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่เดินทางโดยสายการบินต่างๆ
ค่ะ
ก็ได้มีการติดต่อ ขอ ความร่วมมือในการที่จะนำผลิตภัณฑ์โอท็อปดังกล่าวดังกล่าวนะฮะที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยนะครับที่เป็นหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเราเอาขึ้นเครื่อง
ค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวผู้เดินทางทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะ เลือกซื้อนำไปใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็หรือเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับแล้วก็ได้มีการประสานงานกับร้านค้าในบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติต่างๆที่จะมีการ display แต่ง
ค่ะ
จัดลานโชว์ให้เห็นตัวอย่างสินค้าแล้วก็สามารถที่เลือกซื้อเพิ่มเติมมีออเดอร์เพิ่มเติมนะครับอาจจะ มี business matching กันภายหลังถ้าสนใจจะทำกันในเชิงธุรกิจใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ และณตอนนี้ค่ะท่านรองคะทางด้านของจังหวัดเราเนี่ยได้เปิดรับสมัครสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะร่วมการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้วบ้างหรือยังคะ
อ๋อครับก็เรื่องนี้หลังจากที่เราได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหาร สินค้าโอท็อปของจังหวัดนะครับก็ได้กำหนดวันไปเรียบร้อยแล้วครับก็เริ่มไปแล้วนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เริ่มเปิดรับสมัครแล้ว
สัปดาห์ที่แล้วครับที่ผ่านมา รับสมัครแล้วครับตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยอันนั้นก็เป็นประเภทเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มแล้วพวกผ้านะครับแล้วประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่ไม่ใช่อาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะวันที่สี่เราก็รับสมัครไปละส่วนหนึ่ง
วันที่สี่ที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
ก็ทยอยมาก็ส่งมาเรื่อยๆครับสามารถรับวันที่สี่นี้ทะลุถึงวันนี้ก็ได้นะซึ่งวันที่สี่เสร็จแล้วเรามีห้าประเภทใช่ไหมครับ
อ๋อขอ ค่ะ ค่ะ
ห้าประเภทนี้ก็ประเภทถัดไปคือวันที่เก้าคือเมื่อวานนะวันที่เก้านะฮะเมื่อวานนี้เราก็รับสมัครนะในกลุ่มพวกของใช้นะฮะ
เมื่อวานค่ะ ค่ะ
ของใช้ของ ที่ระลึกนะครับของตกแต่งทั้งหลาย
ค่ะ
อันนี้คือเมื่อวานนี้และวันนี้ที่เราให้สัมภาษณ์อะไรตรงนี้วันนี้ก็เรื่องประเภทอาหาร
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะครบห้าประเภทเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งห้านี่ถ้าส่งมาไม่ทันทำไงครับพรุ่งนี้ก็ยังได้อีกนะฮะพรุ่งนี้ก็วันที่สิบเอ็ดก็
อ๋อพรุ่งนี้ยังเปิดรับอยู่
ส่งมาทุกกลุ่มเลยนะครับตรงนี้ก็ไปส่งได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกที่ศาลากลางจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนี้จังหวัดเราก็ได้กำหนดแน่นอนนะเพราะว่าเราต้องรีบรายงานผลคะแนนนะฮะ
ครับ
อย่างที่ท่านบรรณาการได้เรียนไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับว่า เราก็ตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
มีผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภาครัฐภาคเอกชนนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิท่านอาจารย์ที่เกี่ยวข้องต้องต้องผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละประเภทเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เราไม่ใช่ตั้งคละไปเรื่อยเฉพาะด้านครับใครเก่งอาหารอยู่อาหารใครเก่งเรื่องผ้าอยู่
เฉพาะด้านเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ผ้าครับ
ค่ะ
มีคณะละห้าท่านนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้ออกคำสั่งโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยแล้วเราก็นัดหมายแล้วครับให้คะแนนกันวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองที่จะถึงนี้เลย
ค่ะ พรุ่งนี้ยังคงสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้เป็นวันสุดท้าย
พรุ่งนี้วันที่สิบ ครับ
แล้วก็ปิดรับสมัครปึ้งนี่เราเตรียมให้คะแนนเลยทันที
ครับ ครับ สิบเอ็ด สิบสองนี่ก็นัดหมายกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปกรรมการทั้งหลายนะฮะมาให้คะแนนของโอท็อปที่ส่งมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่โรงแรมหัสนันในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกตรงนี้นะครับซึ่งกรรมการก็อย่างที่ท่านบรรณาการพูดเมื่อกี้ว่ามันแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มส่วนกเนี่ยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็ความเข้มแข็งของชุมชนก็จะดูภายนอกด้วยสายตาเลยดูอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะให้คะแนนได้เลยมีครับ
ค่ะ เป็นเรื่องของแพ็กเกจพวกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ครับเขาก็จะดูเลยนะฮะว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่เต็มทั้งหมดสามสิบห้าคะแนน
ค่ะ
สามสิบคะแนนนะในส่วนแรกนะฮะในส่วนที่สองภาคคอก็จะเป็นในเรื่องของการตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะการตลาดตรงนี้ก็สำคัญนะฮะการตลาดแล้วก็ที่มาของสินค้า
อืม
ไอ้ตรงนี้อีกประมาณยี่สิบคะแนน
ค่ะ
และสุดท้ายก็จังหวัดเรารับผิดชอบสองส่วนนะฮะก็ห้า ห้าสิบห้าคะแนน
ค่ะ
ส่วนอีกสี่สิบห้าคะแนนเหมือนธรรมการว่าเมื่อกี้นะฮะเป็นภาคคอนะฮะตรงนี้เรื่องคุณภาพของสินค้าก็จะต้องไปดูอีกเรื่องอาหารการกินว่าเป็นยังไงนั้นส่วนกลางครับเป็นคนให้คะแนน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอืม
ตรงนี้เราก็จะทราบว่าเราจะได้กี่ดาวนะหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวและห้าดาวต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรม
ค่ะวันไหนที่ตัดสินในเรื่องของอาหารนี่เดี๋ยวจะขอตามไปด้วยแล้วกัน
จะไปเป็นกรรมการหรือไปชิมฮะ
<laughs> ขอไปดูไป ไปร่วมเป็นกำลังใจท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับผม
<laughs> ทีนี้คุณเจตคนที่รับชมรายการอยู่ทางบ้านอาจจะเป็นผู้ประกอบการเอง หรือว่าคนที่ไปลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยค่ะ อยากจะเข้าร่วมการคัดสรรท่านรองบอกว่าวันนี้จริงๆเป็นวันสุดท้าย แต่ยังจะต่อเนื่องไปได้อีกวันพรุ่งนี้
ครับ
จะต้องเตรียมหลักฐานเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างไรไปบ้างคะท่าน
ค่ะในส่วนหลักฐานนะคะก็คือสำเนาบัตรประชาชนของคนที่ส่งโอท็อปเข้าคัดสรรนะคะสองชุดนะคะแต่ว่าท่านถ้าท่านติดภารกิจมาไม่ได้จริงๆเนี่ยก็สามารถมอบอำนาจนะคะให้คนอื่นเนี่ยนำมาได้นะคะโดยที่จะต้องมีสำเนาบัตรของคนที่ได้รับมอบอำนาจนี้มาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะที่เอามาแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็มีรูปถ่ายนะคะเพื่อที่ยืนยันว่าของที่ท่านส่งมาเนี่ยนะคะกับของที่จะเข้าคัดสรรเนี่ยมีรูปยืนยันว่าตรงกันด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ นอกนั้นก็เป็นใบสมัครนะคะก็อันนี้ขอรับได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะก็อย่างที่ท่านรองเรียนนะคะว่าเรารับสมัครจนถึงวันนี้นะคะแต่ว่าสิบเอ็ดเนี่ยเรายังเก็บตกได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ครับผมท่านครับถ้าปีนี้เนี่ยผู้ประกอบการหรือว่าตัวแทนจากชุมชนเนี่ย เอาทำผลิตภัณฑ์ไม่ทันเนี่ยถ้าปีต่อไปเขาอยากจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์บ้างเนี่ยท่านจะฝากแนวทางอะไรไว้ให้เขาได้เริ่มครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่า ไทยเราเนี่ยนะคะมีภูมิปัญญาเยอะแยะเลยนะคะที่สามารถเอามาต่อยอดแล้วก็ผลิตเป็นสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องนะคะก็อยากจะให้ท่านคิดค้นนะคะว่าภูมิปัญญาในพื้นที่ของท่านมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นภูมิปัญญาจากปู่ย่าตายายก็ได้นะคะแล้วก็นำมาผลิตเป็น สินค้านะคะซึ่งอันนี้นะคะท่านสามารถหาความรู้ทางวิชาการได้ได้หลากหลายนะสมัยนี้เทคโนโลยีก็เจริญก้าวหน้านะคะหรือว่าจะไป ขอคำแนะนำจากสำนักงานพัฒนาชุมชนทั้งจังหวัดและก็อำเภอก็ได้นะคะแล้วก็แล้วก็ทุกปีเนี่ยเราจะได้รับงบประมาณจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีงบจังหวัดให้ด้วยแล้วก็งบทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ เพื่อที่จะจะสอนนะคะว่าภูมิปัญญาลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ที่ท่านผลิตเป็นสินค้าแล้วเนี่ยเราสามารถต่อยอดให้ตรงกับเทรนด์ของตลาดนะคะ
ครับ
อย่างไรบ้างเนี่ยค่ะก็ก็สามารถที่จะเข้ามาขอรับคำแนะนำได้ตลอดเวลาละค่ะ
ครับท่าน ครับผมส่วนของจังหวัดเองครับให้ความสำคัญกับเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปแค่ไหนอย่างไรครับ
ก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะฮะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นในฐานะที่จังหวัดเป็น หน่วยงานหลักในพื้นที่
ค่ะ
ที่จะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเรื่องของ โอท็อป ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะได้สร้างโอกาสให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการนั้นได้เข้าถึงบริการของรัฐตามนโยบาย สามารถที่จะได้สร้างอาชีพสร้างรายได้มีการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ตัวเอง ให้มีความยั่งยืนในอาชีพในรายได้นะครับ
ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นรายได้ของพี่น้องในในช่วงนี้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของฤดูแล้งบางคนอาจจะบอกว่าเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนอะไรไม่ได้
ครับ
ครับ
อันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวจำเป็นที่จะต้องเป็นสินค้าที่แปลกหรือว่าสินค้าที่ไม่มีในท้องตลาดไหมคะ ถึงถึงจะนำมา เป็นเป็นแนวทางในการทำงานได้สำหรับผู้ประกอบการเองหรือว่าคนที่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยอยากจะทำแบบนี้บ้างแบบนี้ค่ะจำเป็นที่จะต้องแบบเอ๊ะฉันจะเขามีกล้วยตากแล้วจะทำซ้ำกับเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมันต้องเป็นสินค้าใหม่หรือเปล่าคะ
ค่ะก็หลักๆก็คือมาจากภูมิปัญญานะคะแต่ถ้าเราต้องการขายได้นะคะก็ต้องมีจุดต่างนะคะอย่างกล้วยตากนี่ค่ะคือมีหลายเจ้าแต่ว่าบางเจ้าเนี่ยหลายเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีจุดต่างอย่างเช่น
ค่ะ
กล้วยตากบางเจ้าเนี่ยเขาอาจจะเก็บเกี่ยวกล้วย
ครับ
ในระยะเวลา หกสิบวันอะไรฮะอีกเจ้าหนึ่งอาจจะเป็นหกสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทำให้กล้วยเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็การนำมาผลิตรูปแบบอาจจะต่างกันบางบางเจ้าอาจจะเป็นกล้วยตากอบแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
บางเจ้าอาจจะมีเคลือบ เคลือบช็อกโกแลตหรือเคลือบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามเทรนด์ของตลาดอย่างเงี้ยค่ะคือขอให้มีจุดแตกต่างอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซ้ำกันก็ไม่เป็นไรอะค่ะ
อืม
ซ้ำกันก็ก็ไม่เป็นไรนะฮะตามภูมิปัญญาที่มีอยู่ที่เราถนัดนะฮะแต่ว่าถ้ามีความแตกต่างเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดขายที่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและท่านพัฒนาการจังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการที่ได้มีการลงทะเบียนไว้แล้วนะคะสนใจก็ยังคงสามารถที่จะ นำผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นส่งเข้าประกวดแล้วก็ร่วมกันคัดสรรได้หมดวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลเนี่ยในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมีมากมายเหลือเกินค่ะแต่ว่าสิ่งของต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะผลิตออกมาแล้วก็จะวางอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ถ้าหากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ช่วยกันอุดหนุนนะทุกๆอย่างเนี่ยจะดำเนินกันไปได้เศรษฐกิจภาคในภาคต่างๆเนี่ยจะเจริญเติบโตไปได้ก็พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันอุดหนุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้หมดเวลาของบอกข่าวเล่าเรื่องแล้วรับชมแล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาสำหรับวันนี้เราทั้งหมดนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาบอกมากล่าวมาบอกข่าว